วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ XM ก็จะมีงานกาล่าดินเนอร์ใหญ่นะครับ จัดที่กรุงเทพมหานคร ลุ้นรางวัลรวมมูลค่า กว่า ห้าล้านห้าแสนบาท ทั้ง มีทั้งรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม ตัวของทองคำแท่ง หกแสน บาท แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะเข้าร่วมตัวของงานกาล่าตรงนี้เนี่ย ก็จะมีเงื่อนไขนิดหน่อยอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของที่นั่ง VIP คุณต้อง มียอดเงิน ในบัญชีขั้นต่ำ สามร้อย เหรียญ แล้วก็เทรด forex หรือว่าโลหะ ทองคำเงินอย่างน้อย สามสิบ Standard Lot คุณก็จะได้ตั๋วเข้าร่วมในส่วนของ Gala Dinner นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาร่วมงานด้วยตัวเอง ก็สามารถที่จะ ร่วมสนุกกับงานของกาล่าอันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือลงทะเบียนด้วยยอดเงินขั้นต่ำในบัญชี สามร้อย เหรียญ แล้วก็เทรด forex โลหะทองคำอย่างน้อย ห้า Standard Lot ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ตัวของงานกาล่าไว้ให้ แล้วคุณก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประจำปีของทาง XM แล้วก็มีจัดขึ้นทุกปีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ เทรด forex ทองคำอยู่แล้วเนี่ย และคิดว่าตัวเองสามารถที่จะทำล็อตได้ถึง ผมก็ คิดว่าคุณน่าจะลองสมัครและเข้าร่วมดูนะครับ เผื่อได้รางวัลใหญ่เนาะเป็น รถยนต์เลยทีเดียว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม ถ้าใครสนใจเข้าร่วมดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากลิงก์ในวิดีโอนี้หรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ